สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าก่อนสิ้นปีนี้ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอมีให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ทำสมาธินะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ อ่า นี่คือหินกองแรกนะคะ ลองเลือกกันดู เป็นสีน้ำตาลนะคะแม่หมอก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็เลือกมาหาหามาแถวๆนี้แหละค่ะ ไพ่กองที่สองนะคะ เป็นนี่ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ และกองที่สามนะคะ กองที่สามเป็นโรสควอตซ์นะคะ นี่โรสควอตซ์เป็นเหมือนรูปหัวใจเลย กองที่สามและกองที่สี่นะคะ นี่กองที่สี่ อันนี้ Tiger Eye นะคะ Tiger Eye นะ เป็นสีน้ำตาลออกแนวแบบคาราเมลนะ นิดนึง อืม เป็นลายสวยมากเลยนะคะ อ่า แล้วแต่คุณชอบเลยนะคะ กองไหน หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะแม่หมอเลือกกองที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากองที่สี่จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกองที่หนึ่งนะคะ อ่า เรามาดูกันว่ากองที่หนึ่ง ไพ่ท่านว่าอย่างไร ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ว้าว ไพ่กองที่หนึ่ง ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณให้โทษตามเหตุและผลนะคะ เอ่อ ไพ่สุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่สร้างบุญสร้างบารมี ไพ่หนุนนำ ไพ่อยู่ดีกินดีนะคะ และไพ่ใบกลางแทนตัวคุณนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ด้วยบุญทั้งหมดของคุณนะคะมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย คุณจะพ้นเคราะห์พ้นโศกต้อนรับปีใหม่นะคะ เอ่อ บุญหนุนนำ บุญส่งผล ให้คุณพ้น เขาเรียกอะไร พ้นเคราะห์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่จริงๆนะคะ ด้วยผลบุญของคุณที่มีมานะคะ นี่คือไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ความ เอ่อประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในบางคนนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย ใครที่รอคอยการปรับตำแหน่ง การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน คุณจะได้ตามนั้นเลยนะคะ ตามเหตุและผล ตามความขยันหมั่นเพียร ตามความดีที่คุณทำมาทั้งหมด หมั่นสร้างบุญสร้างบารมี ทำบุญทำทานแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จบินอย่างพญาครุฑเลยนะคะ อืม ใครบูชาครุฑนี่จะดีมากนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ อ่า ไปแล้วนะคะ กองที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดู กองที่สองนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ คนกองที่สองนะคะ ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองเหมือนกันค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอ่ะ สิ่งใดที่คุณทำมาก่อน อะไรที่คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรม ก่อนสิ้นปีนี้ ต้อนรับปีใหม่ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาแล้วนะคะ คุณจะได้ความสุข ความสมหวัง ได้รับความยุติธรรม อืม คือแบบ มันเป็น เอ่อ การจบปี เป็นปาฏิหาริย์ที่ดีมาก ที่คุณจะได้มีการตัดสินใจวางแผนชีวิต เริ่มต้นธุรกิจ วางแผนธุรกิจ เป็นรูปเป็นร่าง อืม นะ ประมาณนี้นะคะ ไพ่ความสุขความสมหวังนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใดนะคะ สิ้นปีนี้คุณวางแผนเริ่มต้นธุรกิจได้เลย เพื่อต้อนรับความก้าวหน้าในปี สองพันหกสิบเจ็ด นะคะ อ่า ต่อไปใครที่ เลือกกองที่สามนะคะ อ่า นี่กองที่สามนะคะ ความรักจะมาหรือเปล่า เป็นหินรูปหัวใจเชียว อ่า ดูซิ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ นี่คือไพ่ของคุณนะคะ ที่เลือกกองที่สามนะคะ อืม ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้เลยเนี่ย ใครที่รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ภาระรุมเร้า เหนื่อยมาก ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต คือแบบอยากจะแยกร่างเลยอะ คือเหนื่อยจริงๆนะคะ เหมือนมีภาระเหมือนความเหนื่อย ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ชีวิตคุณจะพลิกแล้วนะคะ อืม คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย ชีวิตคุณจะพลิก คุณจะกลับมาเงียบสงบ มีชีวิตที่ราบรื่นไม่วุ่นวายแล้วนะคะ ชีวิตคุณพลิกอะ จากที่คุณเหนื่อยล้าเหลือเกินวุ่นวาย เหลือเกินอ่ะ คุณชีวิตคุณจะพลิกแล้วนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณที่คุณจะได้รับนะคะ ใครที่เหนื่อยเหลือเกินอ่ะ เหนื่อยเหลือเกิน วุ่นวายเหลือเกิน ชีวิตคุณจะพลิกผัน เปลี่ยนแปลง แปลเปลี่ยนก่อนสิ้นปีนี้ มาใช้ชีวิตที่ เรียบง่ายสงบ เข้าทางธรรมด้วยในบางคนนะคะ คนที่เลือกกองที่สามนี่รู้สึกแบบ ฉันอยากปลีกวิเวก ฉันอยากพัก ฉันอยากไปไหนไกลๆ เดินทางให้ไปไกลๆนะคะ และคุณจะได้สิทธินั้นนะคะ คนกองที่สาม ชีวิตคุณจะ สงบ เงียบ ขึ้นนะคะอ่าทีนี้มาดูกองที่สี่นะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ นี่คือหินที่คุณเลือกนะคะ Tiger Eye นะคะ สวยงามมากนะคะ ไพ่กองที่สี่ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ แม่หมอเลือกกองที่สี่นะ ลิ้นพันกันเลยตื่นเต้น <laughs> ว้าว คนที่เลือกกองที่สี่คะ ความสำเร็จ ทางหน้าที่การงานทับตัวคุณแล้วนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณคือการสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะ งานใดที่คุณทำอ่ะ ไม่ว่างานอะไรอ่ะ จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ งานคุณจะประสบความสำเร็จ เงินทองคุณจะมาเรื่อยๆนะคะ ให้คุณเก็บเล็กผสมน้อย แล้วมันจะเป็น เงินทองก้อนใหญ่นะคะ คือการประสบความสำเร็จขั้นสุดนะคะ ขอให้คุณหมั่นทำต่อไป หมั่นทำดีต่อไป แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ยาวไกลยั่งยืนนะคะ นี่คือไพ่ที่คุณได้นะคะ ไพ่สวยมากนะคะ พระพิฆเนศทรงหนูกุมารทอง แล้วก็พระพรหมฤาษี เป็นไพ่ มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม เป็นไพ่เมตตามหานิยมด้วย ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จดังปาฏิหาริย์อย่างรวดเร็วนะคะ ว้าว ไพ่กองที่สี่ของแม่หมอเอง โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ อ่า ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ ขอให้รับพลังงานดีๆ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ